นี่มาเจอเห็ดหูหนูนี่
Hilfe! Und das immer
อันซุมื้อนี้มันก็เริ่มแห้ง ฝนมันบ่ตกมาแล้วมันก็แห้งเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ แต่ว่าผัดกออื่นมันก็บ่มีเด้อจ้ะ มันก็มีแต่แต่อันนี้อยู่นี่ บ่ล่ะอย่าลงมาเถอะลูก หึ นี่ยอดฮอบจ้ะ
Hä?
ยอดฮอบงามงามเนี่ยจ้ะ
Warum nimmst du das?
อืม
Was ist das?
Das ist Salat.
Was ist das?
ผักลูก ผัก ผัก ผัก
Äh, äh, auf es klebt.
หือ
Äh, äh, ich nicht an. Warum?
เออ สะอ่อนมันงาม โอ๊ยหักซ้ำ พอจ้ะ คันมากับอั่นเด็กน้อยจั่งซี้ล่ะจ้ะ มันก็ไปเก็บบ่ได้ ไปไสเขาก็ไปนำ อื้อ เบิ่งยอดนี่
Mama,
ครับลูก
es wird verleuchten.
เก็บได้แต่ทางนี้ ทางนี้ก็พอแล้วล่ะจ้ะ คันว่าสิลงไปเบิ่งอั่นเห็ด เห็ดหูหนูมันสิอยู่ในอั่นเหง้าไม้ตรงนี้ แต่ว่ามันแฮ่งอยู่ข้างล่างนั่น ยายอ่อนอยากลงไปนำก็เลย โอ๊ย บ่ไปดอก อืม นี่ ไปลวกกินไปผัดกิน แต่ว่าคันน่ะบ่ค่อยมักผัดแหม คันมักเอาไปลวกกินกับแจ่วกับหยังซี้แหม คันเป็นหยังคือมักแบบนี้ <laughs> ก็บ่รู้ <laughs> เอ้อ ยอดแหม ยอดมันอวบดี งามพร้อมป่ะ จ้ะ อวบอวบ จ้ะ ทั้งล่างแห่งสิงามเด้น่ะจ้ะข้างล่าง แต่ว่าลงไปบ่ได้ อะไรลูก Was hast du wehgetan? นี่ ตรงนี้ที่ขันเคยมาเก็บนะจ๊ะ เห็ด เห็ดหูหนู เสียดายอันนี้แหละยอดฮอบแม่ บ่ได้เอาถุงยางมาใส่แม่ สิเอานี่ แต่ว่ามันแห้งแห้งแล้วล่ะจ้ะ แห้งแล้วพอเราเอาไปแช่น้ำมันก็สิคืนดอก แห้งมันบ่ได้แห้งหลายปานนั้น โอ้ย อึบ นี่ นี่ ตะกี้เคยมาเก็บอยู่ ฝนอยู่ ยอดฮอบก็งามงามจ้ะเพีย เอาใส่ถุง โอ้ยยอดฮอบเลยจ้ะเพีย สอนยอด ฮอบ เมื่อกี้นี่พ่อน หอย ตัวบักใหญ่นึง เขาก็เลยเล่นอยู่นำหอย มึงหอย แนวมันก็มันก็บ่คือบ้านเราเนาะจ้ะเนาะคันแม่นบ้านเราก็สิเป็นแบบ ธรรมดาธรรมชาติ เห็นหอยเห็นปูเห็นปลาเห็นหยัง เราอยู่อยู่ประเทศเยอรมันก็เห็นตั้งแต่ อันที่มันเป็นเปลือกหอย มันตายแล้วสดสดมันก็บ่ค่อยมีให้เราเห็นซี้นะจ้ะ เขาก็เลยเป็นแบบตื่นเต้นแหม ยอดงามงามค่ะจ้ะ ยอดงาม สิเอาไปลวกกิน จักหน่อย ยอดอัน นี่ ผักเสี้ยนฝรั่ง บางเทื่อคันเก็บไปจั่งซี้คันเอาไปคั้นแล้วก็ บ่ได้ถ่ายให้มึงหั้นแหมจ้ะ โอ้ยอดนี่ไหม
Ich nicht alles Blätter mitnehmen.
อ๋อ หักแล้วหักใส่ปุ๊ หนูไม่ทำมันเด้อ หนูไม่ทำมันเด้อลูกเด้อ อย่างนั้น
Lass sie hier. Lass die Kleine.
Noch die Kleine hier. Ist lecker hier.
Ja.
<laughs> ปลาตัวนี้ ตัวใหญ่ๆก็จังหอยหอมเนาะจ้ะเนาะ
Kommt die
มึงมึงแล้วไหม
los?
ตัวบักใหญ่ตัวบักใหญ่
Ist die los? Kommt die runter?
ยังคงจำทุกช่วงเวลา ใบข้าวผืนฟ้า ท้องนาวัยเด็ก บ้านหลังน้อยไม่มีน้ำประปา ไม่มีไฟฟ้า มีแต่พื้นนาเขียวขจี เด็กน้อย แงนมองขอบฟ้า ผ่านช่วงเวลามานานเท่าไหร่
เด็กน้อย เอาหญ้ามาให้
จึงเรียนรู้ชีวิต
มาให้หอยกินว่าซั่นค่ะ
อีกยาวไกล ต้องผ่านมันไป
Warum?
เขาก็บ่กินหรอกเนาะค่ะเนาะ
ด้วยหัวใจ นักสู้
เขาก็หากินตามธรรมชาติแล้วเขาคิดถึงเด็กน้อยเนาะค่ะ
เปลี่ยนเส้นได้
Da macht nicht was kleiner.
น้อยนิด ต่อเติมชีวิตบางบาง ส่งรักผ่านระยะทางแม้ขอบฟ้ากว้าง
Der ist. Da ist.
กันฝัน บางบางของเรา
ถ่ายไว้ให้เลออนเบิ่งนำจ้ะ
จึงเรียนรู้การสู้ชีวิตไม่มีใครลิขิตชีวิตลิขิตเอง เก็บเห็ดพึ่งหวานเห็ดมันปู อยู่ในดินแดนไกล รอหน่อยได้ไหม มีโอกาสเมื่อไหร่
Ist
จะกลับไปเยี่ยมวัยเยาว์
Ist du ist das zuerst das fertig? Hä?
เด็กสาวเรียนน้อย
ก็กิน
ไม่คอยโชคชะตา บินลัดขอบฟ้า มาพึ่งพาเมืองไกล ส่งเงินส่งใจปลูกบ้านหลังใหม่ ไว้เป็นเรือนใจ
Mama nicht gleich.
ใกล้ใกล้พื้นนา
Ja, gell? Muss merken, ne?
Tja.
จำไว้ หอยเขาชอบกินผลไม้
Ja.
อืม แต่บางครั้งมันก็กินนะลูก
Den?
เขาก็กิน เขาก็กินหญ้า กินผัก กินอะไร เขาก็กินเหมือนกันนะลูก อืมเห็นไหม
Man kann der Typen ist da. Hallo, Leute. Ja, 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 ja. Luft.
อืม
ยังคงจำทุกช่วงเวลา ใบข้าวผืนฟ้า ท้องนาวัยเด็ก